พระไตรปิฎก สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องพระไตรปิฎกกัน น้องๆจะได้ทราบว่าพระไตรปิฎกคืออะไร และมีความสำคัญอย่างไรกับพุทธศาสนิกชน พร้อมจะไปเรียนรู้กันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเข้าสู่เนื้อหากันได้เลยครับ เอ ว่าแต่ครูการดาถืออะไรมานะ ท่าทางหนักด้วย จะมีใครใจดีไปช่วยไหมนะ
ครูครับ ให้ผมช่วยถือไหมครับ
ขอบคุณค่ะพัดเดี๋ยวพัดช่วยครูถือสมุดการบ้านก็พอค่ะ ส่วนเล่มใหญ่ๆนี่เดี๋ยวครูถือเองค่ะ เพราะมันหนัก
ครับคุณครู แล้วให้ผมถือไปที่ไหนเหรอครับ
ก็ห้องเรียนพระพุทธศาสนานั่นล่ะ
เมื่อไปถึงห้องเรียนพระพุทธศาสนา
นักเรียนคะ จากที่เราเคยเรียนรู้เรื่องพระพุทธศาสนากันมาแล้ว เช่น พุทธประวัติของพระพุทธเจ้า อีกสิ่งหนึ่งในพระพุทธศาสนาที่มีความสำคัญก็คือ หลักธรรมคำสอนนั่นเอง วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องพระไตรปิฎกกันนะคะ ก่อนเราจะเริ่มเรียนรู้ มีนักเรียนคนไหนรู้ไหมคะว่า พระไตรปิฎกหมายถึงอะไร วันนี้ครูมีตัวอย่างของพระไตรปิฎกมาให้ดูด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่น ครูอยากให้นักเรียนลองออกมาบอกครูหน่อยค่ะ ว่าพระไตรปิฎกในความหมายของนักเรียนหมายถึงอะไร ไม่ต้องกลัวผิดนะคะ เริ่มจากพลอยก่อนแล้วกันนะคะ
พระไตรปิฎกหมายถึงหนังสือสวดมนต์ค่ะ
ต่อมาเลยค่ะ
พระไตรปิฎกหมายถึงหนังสือเรียนค่ะ
พระไตรปิฎกหมายถึงสมุดเก็บรูปครับ
พระไตรปิฎกหมายถึงหนังสือเก็บรายชื่อพระค่ะ
พระไตรปิฎกหมายถึงหนังสือสวดมนต์ครับ พระไตรปิฎกหมายถึงนิทานชาดกครับ
เอาละค่ะ นักเรียนแต่ละคนคงอยากทราบแล้วว่า พระไตรปิฎกเล่มหนาที่ครูถือมานี้ จริงๆแล้วมันคืออะไร ครูจะเฉลยให้ฟังค่ะ
พระไตรปิฎกเป็นคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาที่บันทึกคำสั่งสอนต่างๆของพระพุทธเจ้า ในสมัยก่อนคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าใช้วิธีสืบทอดโดยการท่องจำ ต่อมามีการพัฒนามาด้วยการจดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ
แปลว่าหนังสือเล่มนี้เก่าแก่ตั้งแต่ยุคนั้นเลยเหรอครับ
ไม่ใช่หรอกค่ะเต้ย กว่าจะมาเป็นพระไตรปิฎกต้องใช้เวลาเก็บรวบรวมอยู่นานมาก เนื่องจากหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีมากมายหลากหลายคำสอน สมัยก่อนจึงได้มีคนรวบรวมหลักฐานทางหลักคำสอนไว้ แล้วนำมาจารึกให้เป็นลายลักษณ์อักษร เราเรียกหนังสือที่บรรจุคำสอนนี้ว่า พระไตรปิฎกค่ะ เมื่อรวบรวมพระไตรปิฎกให้เป็นเล่มเดียวกันได้แล้วจึงได้มีการบันทึกต่อมามีการพิมพ์เผยแพร่ เพื่อไม่ให้พระไตรปิฎกนี้สูญหายไปตามกาลเวลา
ที่ครูการดาสอนนั้นถูกต้องเลยครับน้องๆ แต่เรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับพระไตรปิฎกกันอีกสักครั้งนะครับ พระไตรปิฎกเป็นคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาที่บันทึกคำสั่งสอนต่างๆของพระพุทธเจ้า โดยพระไตรปิฎกมาจากคำว่า ไตร ซึ่งแปลว่าสามและคำว่าปิฎกแปลว่าตะกร้า เมื่อรวมกันออกมาคำว่าพระไตรปิฎกจึงหมายถึงตะกร้าสามใบหรือคำสอนสามหมวดนั่นเองครับ ดังนั้นความหมายของพระไตรปิฎกก็คือหลักคำสอนสามคัมภีร์ อย่างโดยรวบรวมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไว้เป็นสามหมวด คือ พระวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎก พระอภิธรรมปิฎกนั่นเองครับ การรวบรวมหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาเริ่มต้นขึ้น หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว3 เดือน พระสงฆ์ได้ประชุมสังคายนาคำสอนของพระพุทธเจ้าขึ้นเป็นครั้งแรก ทำให้พระจุนทเถระทราบเรื่องจึงนำความขึ้นกราบทูลต่อพระพุทธเจ้า พระองค์ทราบเช่นนั้น จึงแนะนำตรัสให้พระสงฆ์ทั้งหลายร่วมกันทำพิธีสังคายนาเพื่อรักษาคำสอนที่แท้จริงของพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆครับ การทำการสังคายนาหมายถึง การรวบรวมเรียบเรียงพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้เป็นระเบียบเป็นหมวดหมู่ ซึ่งในระยะแรกพระไตรปิฎกนั้นถูกถ่ายทอดกันมาด้วยการท่องจำ จนกระทั่งประมาณพุทธศักราช 433 จึงเริ่มมีการจารึกพระไตรปิฎกให้เป็นรูปแบบลายลักษณ์อักษร พระไตรปิฎกที่มีอยู่ในประเทศไทยนั้นเรียกว่าพระไตรปิฎกฉบับพิมพ์เป็นภาษาไทย ส่วนใหญ่นิยมพิมพ์แยกออกเป็น 45 เล่ม ตามที่พระพุทธเจ้าทรงเผยแผ่ศาสนา จึงมีการบันทึกหลักคำสอนไว้อย่างมากมาย การพิมพ์พระไตรปิฎกไม่เพียงแต่ออกมาในรูปแบบหนังสือเท่านั้น แต่ยังมีการจารึกลงไปในใบลาน เพื่อให้คงความเป็นเอกลักษณ์เหมือนในอดีต และได้นำมาแปลเป็นภาษาอังกฤษอีกด้วยครับ ส่วนด้านของความสำคัญ พระไตรปิฎกนั้นถือเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับชาวพุทธเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะพระไตรปิฎกเปรียบเสมือนแหล่งคัมภีร์ที่รวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาไว้ทั้งหมด จึงใช้เป็นแหล่งอ้างอิงหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา ซึ่งพระไตรปิฎกก็เปรียบเสมือนตัวแทนของพระพุทธเจ้า โดยที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายสามารถที่จะศึกษาหลักธรรมผ่านทางพระไตรปิฎก ซึ่งปัจจุบันมีการตีพิมพ์พระไตรปิฎกกันอย่างแพร่หลาย เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายใช้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต หรือปฏิบัติตนให้พ้นจากทุกข์ และพระไตรปิฎกยังถือเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้สังคมอยู่รวมกันอย่างสงบสุขด้วยนะครับ ดังนั้นน้องๆอย่าลืมศึกษาหลักธรรมผ่านพระไตรปิฎก และที่สำคัญอย่าลืมช่วยกันดูแลรักษาพระไตรปิฎกนี้นะครับ ก่อนจากกันในวันนี้เราไปพบกับกิจกรรมสนุกๆกันก่อนนะครับ กับกิจกรรมฉายเดี่ยวตอนข้อไหนกันแน่ครับ
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
น้องๆครับ ให้น้องๆเลือกคำตอบเกี่ยวกับเรื่องพระไตรปิฎกให้ถูกต้อง ถ้าพร้อมแล้วเชิญไปทำกิจกรรมได้เลยครับ คำว่าปิฎกหมายความว่าอย่างไร พระไตรปิฎกมีความหมายว่าอย่างไร พระพุทธเจ้าทรงใช้วิธีการใดในการเผยแผ่หลักคำสอน ข้อใดเป็นความสำคัญของพระไตรปิฎก โอ้โห วันนี้น้องๆได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระไตรปิฎกกันไปมากเลยนะครับ น้องๆอย่าลืมศึกษาและช่วยกันดูแลรักษาพระไตรปิฎกกันด้วยนะครับ และนำหลักธรรมคำสอนมาใช้ในการดำเนินชีวิตด้วยนะครับ คราวหน้าเราจะมาเรียนรู้เรื่องศรัทธาในพระรัตนตรัยกันครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ